เคยไหม ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะดีไปหมด คุณได้รับข่าวดี ได้ใช้เวลากับคนที่รัก หรือแค่รู้สึกสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วจู่ๆ ท่ามกลางความรู้สึกอบอุ่นนั้น ก็มีความรู้สึกแปลกๆ แทรกเข้ามา มันไม่ใช่ความเศร้า แต่มันคือความรู้สึก ผิด ความรู้สึกเหมือนคุณไม่ควรจะมีความสุขขนาดนี้ เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะ คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าความสุขคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิต คือเส้นชัยที่เราทุกคนพยายามวิ่งเข้าไปหา เราถูกสอนให้ไล่ตามมัน ให้สร้างมันขึ้นมา และเมื่อได้มาแล้วก็ต้องกอดมันไว้ให้แน่นที่สุด ดังนั้นพอเรามีความสุขแล้วดันรู้สึกผิด มันจึงดูเหมือนเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งอย่างรุนแรง ดูเหมือนเรากำลังทำอะไรผิดพลาด หรือเป็นคนคิดลบที่ปฏิเสธสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต บางคนอาจจะมองว่าเราไม่รู้จักบุญคุณ หรือกระทั่งมองว่าเรากำลังเรียกร้องความสนใจ สังคมบอกเราว่าเราควรจะมีความสุข และถ้าเราไม่มีความสุข เราก็ต้องพยายามให้มากขึ้น แต่สังคมไม่เคยบอกเราเลยว่า ต้องทำอย่างไร เมื่อความสุขนั้นเองที่ทำให้เราอึดอัดใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความรู้สึกผิดที่มาพร้อมกับความสุข มันซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าการเป็นแค่คนคิดลบมากนัก มันไม่ใช่ความผิดปกติทางความคิด แต่มันคือเสียงสะท้อนจากส่วนลึกในใจของคุณ ที่กำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับคุณอยู่ ลองจินตนาการดูว่า ความสุขของคุณเปรียบเสมือนการที่คุณได้ปีนขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขาสูง อากาศสดชื่น ทิวทัศน์งดงาม แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ตระหนักได้ว่าคุณอยู่สูงแค่ไหน ความสูงนั้นทำให้คุณมองเห็นได้ไกล แต่ก็ทำให้คุณรู้สึกหวาดหวั่นได้เช่นกัน ความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้น มันก็เหมือนกับความกลัวที่มาพร้อมกับความสูงนั่นแหละ มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ชอบทิวทัศน์ตรงหน้า แต่มันกำลังบอกว่าคุณตระหนักถึงความเปราะบางของสถานการณ์นั้น ความรู้สึกผิดที่ว่านี้ มันมีที่มาได้หลายสาเหตุมาก อย่างแรกเลย อาจเป็นเพราะความเชื่อว่าสุขมักอยู่กับเราไม่นาน เคยได้ยินผู้ใหญ่พูดไหมว่า อย่าหัวเราะดัง ๆ เกินไปเดี๋ยวจะต้องร้องไห้ ความเชื่อเหล่านี้ถูกปลูกฝังมาในวัฒนธรรมของเราอย่างยาวนาน จนมันกลายเป็นโปรแกรมอัตโนมัติในใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุขถึงขีดสุด สมองส่วนที่คอยระวังภัยมันจะเริ่มทำงาน มันจะกระซิบเตือนคุณว่า ระวังตัวหน่อย ความสุขแบบนี้มันไม่จีรังหรอก เดี๋ยวเรื่องร้ายๆก็ต้องตามมาแน่ ๆ ความรู้สึกผิดในที่นี้จึงเป็นเกราะป้องกันชนิดหนึ่ง มันคือการเตรียมใจรับความผิดหวังล่วงหน้า เพื่อที่ว่าเมื่อความสุขหายไป คุณจะได้ไม่เจ็บปวดมากนัก มันคือการบอกตัวเองว่า อย่าเพลินจนเกินไป อย่าปล่อยใจให้สูงเกินไป เดี๋ยวตอนตกลงมามันจะเจ็บหนัก อีกสาเหตุหนึ่งที่พบได้บ่อยมาก คือความรู้สึกผิดของผู้รอดชีวิต ในรูปแบบที่ละเอียดอ่อนกว่าที่เราเคยได้ยินกัน มันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นกับคนที่รอดจากโศกนาฏกรรมใหญ่ ๆ เท่านั้น แต่มันเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน เมื่อคุณมองไปรอบๆ แล้วเห็นว่าเพื่อนสนิทของคุณกำลังตกงาน คนในครอบครัวกำลังป่วย หรือคนที่คุณรักกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในขณะที่คุณกำลังมีความสุขกับชีวิตที่ดี หน้าที่การงานที่ก้าวหน้า หรือความสัมพันธ์ที่ราบรื่น ความสุขของคุณตอนนั้น มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการหักหลังพวกเขา เหมือนคุณกำลังเฉลิมฉลองอยู่ข้างๆกองทุกข์ของคนอื่น ความรู้สึกผิดจึงเกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณไม่สมควรจะได้รับความสุข แต่เป็นเพราะความเห็นอกเห็นใจของคุณ ต่อคนรอบข้างมันทำงานหนักมาก จนมันทำให้คุณรู้สึกว่า การอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอย่างเต็มที่นั้น เป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวเกินไป แล้วก็ยังมีเรื่องของคุณค่าในตัวเองอีกด้วย ลึกลงในใจของใครหลายคน มันมีความเชื่อฝังหัวอยู่ว่า เราไม่ดีพอ เราไม่ดีพอที่จะได้รับความรักดีๆ เราไม่เก่งพอสำหรับตำแหน่งงานนี้ เราไม่สมควรได้รับโอกาสดีๆ แบบนี้ ดังนั้นเมื่อความสุขและความสำเร็จเดินทางมาถึง มันจึงรู้สึกเหมือนเป็นของที่ไม่ใช่ของเรา เหมือนเราไปหยิบยืมของคนอื่นมา หรือเหมือนเป็นความผิดพลาดของระบบวิชาวิทยาลัย ที่ส่งมอบความสุขมาให้ผิดคน ความรู้สึกผิดในกรณีนี้ คือเสียงของนักวิจารณ์ภายในที่คอยบอกว่า คุณหลอกใครก็ได้ แต่หลอกตัวเองไม่ได้หรอก คุณรู้ดีว่าคุณไม่คู่ควรกับมัน แล้วเดี๋ยวความจริงก็ต้องปรากฏในช้า ความสุขจึงกลายเป็นสิ่งที่อึดอัดใจ เหมือนเป็นเสื้อผ้าที่สวย แต่คับเกินไปสำหรับคุณ ทีนี้ลองหันกลับมามองที่ตัวคุณเองสักครู่ ลองนึกถึงครั้งล่าสุดที่คุณรู้สึกมีความสุข แล้วความรู้สึกผิดก็คืบคลานเข้ามา ตอนนั้นคุณกำลังมีความสุขกับเรื่องอะไร แล้วใครอยู่รอบๆตัวคุณบ้าง เสียงเล็กในหัวของคุณมันกำลังพูดว่าอะไร มันกำลังบอกว่าความสุขนี้จะอยู่ไม่นานใช่ไหม หรือมันกำลังชี้ให้คุณเห็นความทุกข์ของคนอื่น หรือมันกำลังกระซิบว่าคุณไม่สมควรจะได้รับมัน ไม่ว่าเสียงนั้นจะพูดอะไร ลองรับฟังมันโดยไม่ตัดสิน แค่รับรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น มันไม่ใช่ศัตรูของคุณ แต่มันคือส่วนหนึ่งในตัวคุณที่กำลังหวาดกลัวและสับสน มันคือเงาที่เกิดจากแสงสว่างแห่งความสุขของคุณเอง ความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุด คือคิดว่าเราต้องกำจัดความรู้สึกผิดนี้ทิ้งไป เพื่อที่จะมีความสุขได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การพยายามต่อสู้หรือกดทับมัน มีแต่จะทำให้มันส่งเสียงดังขึ้น เหมือนพยายามกดลูกบอลให้จมน้ำ ยิ่งกดแรงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีดกลับแรงขึ้นเท่านั้น ทางออกอาจไม่ใช่การกำจัด แต่คือการทำความเข้าใจและตีความมันใหม่ ถ้าความรู้สึกผิดของคุณเกิดจากความกลัวว่าความสุขจะหายไป ลองมองว่ามันคือเครื่องเตือนใจให้คุณซาบซึ้งกับความสุขในปัจจุบันขณะให้มากขึ้น แทนที่จะกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ลองขอบคุณความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นตรงหน้า แทนที่จะผลักไสมันออกไปเพราะกลัวการสูญเสีย ความกลัวนั้นเป็นเพียงเครื่องยืนยันว่า สิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้มันมีค่ามากแค่ไหนสำหรับคุณ ถ้าความรู้สึกผิดของคุณเกิดจากความเห็นอกเห็นใจคนอื่นที่กำลังเป็นทุกข์ ลองมองว่ามันคือหลักฐานของหัวใจที่อ่อนโยนและดีงามของคุณ คุณเป็นคนที่มีความสามารถในการเชื่อมต่อกับความรู้สึกของผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง และนั่นคือของขวัญที่สวยงาม แต่จงอย่าลืมว่า ความสุขของคุณไม่ได้ไปแย่งชิงทรัพยากรความสุขของใครมา การที่คุณมีความสุขไม่ได้แปลว่าคนอื่นจะต้องทุกข์มากขึ้น ในทางตรงกันข้าม การที่คุณดูแลหัวใจของตัวเองให้มีความสุขและแข็งแรง อาจทำให้คุณมีพลังงานเหลือเฟือพอ ที่จะไปส่องสว่างหรือเป็นที่พึ่งพิงให้กับคนที่กำลังมืดมนอยู่ก็ได้ และถ้าความรู้สึกผิดของคุณเกิดจากการรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร ลองมองว่ามันคือโอกาสที่คุณจะได้ทบทวนเรื่องราวที่คุณเล่าเกี่ยวกับตัวเองใหม่ คุณค่าในตัวคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยความสำเร็จหรือความล้มเหลวภายนอก คุณมีค่าเพียงเพราะคุณเป็นคุณ การอนุญาตให้ตัวเองได้รับความสุข ก็เหมือนการฝึกบอกตัวเองซ้ำๆว่า ฉันคู่ควร ฉันสมควรได้รับสิ่งดีๆ มันคือการค่อยๆ เขียนทับความเชื่อเก่าๆ ที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่ความสุขมาเคาะประตู แล้วมีเงาของความรู้สึกผิดตามมาด้วย อย่าเพิ่งรีบปิดประตูใส่หน้ามัน ลองเปิดประตูต้อนรับทั้งสองอย่างเข้ามา นั่งข้างๆ พวกมัน แล้วพูดกับความรู้สึกผิดนั้นเบาๆ ในใจว่า ฉันเห็นเธอนะ ฉันรู้ว่าเธอพยายามจะปกป้องฉัน ขอบคุณนะ แต่ตอนนี้ฉันขอเลือกที่จะอยู่กับความสุขตรงนี้สักพัก คุณไม่จำเป็นต้องเลือกข้าง คุณสามารถรู้สึกขอบคุณและหวาดหวั่นไปพร้อมกันได้ คุณสามารถมีความสุขและเห็นใจคนอื่นไปพร้อมกันได้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ การยอมรับความรู้สึกผิด ไม่ได้แปลว่าคุณยอมแพ้ต่อมัน แต่คือการยอมรับความจริงทั้งหมดของประสบการณ์ในใจของคุณ และเมื่อคุณทำแบบนั้นได้ คุณจะพบว่าเงาของความรู้สึกผิดนั้นไม่ได้หายไปไหน แต่มันจะค่อยๆ จางลง และไม่ได้มีอำนาจเหนือความสุขของคุณอีกต่อไป คุณจะสามารถยืนอยู่บนยอดเขาแห่งความสุขนั้นได้อย่างมั่นคงขึ้น ชื่นชมทิวทัศน์ที่สวยงาม โดยยอมรับว่าความสูงนั้นน่าหวาดหวั่น แต่ก็คุ้มค่าที่จะได้สัมผัส ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจนจบนะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้คุณได้มอบใบอนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขอย่างเต็มที่มากขึ้น โดยไม่ต้องรู้สึกผิดอีกต่อไป กดติดตามช่องของเราเพื่อที่เราจะได้เติบโต และเข้าใจความซับซ้อนของหัวใจเราเองไปด้วยกัน